วอลเกนิลเกฮาลเกตแบลูตทบโฟโดมาล่ตันดนญายเนเอโดเตราเลออดิโอเลกสุเลฟรีดนทอเพดเจโปนะคิ่าลอเิทาเมเวลาก็อเมริกากอโคดอปอดุกลดด o อิลมักตัดสินใจปขี้ไปไปที่นอผาปักยพวกแลเน ไปที่นอภวาอพุญะนบัาดออตาพีตะกอมาตกอเมตนนอนเตวลเมอดุกลดูจีด้เมตานปับเวระนอทิบุกโพบาดอเตนนอนเอาไว้นต้นนับเวระเอไว้นคำนนแล้วตอุสาเดทิบุกโพูตมุนิสารลอบาเนจะไหนดอตตปูเกตตปูเกฮอนเนนี่น่าเจรตเนสกตอคเนมีเวตาอุสากุกุเลเล อาเวนกอลอเมริกาก็โค่ดอเอลอมากส์อเบเชเน่ตักเคโรซานะมาเขียนี่เอลอมากส์เนี่ยฮารุรกวเวเดเล่อเวเนดีโอดีจีส์นะดอสนะเล่อเวเนคอมเมลเลอตัประตูะพื้นเลยโอเวเดเล่อนัทรัตอัตฮีคุยเขาพอลลาดอโดนัทรัตเฮแต่ฮีคุยเขาแล้วพอลลาประตูะพื้นนะดอเอาเวทิ่ันเนี่ยถูกเวเดดอมาลอสาองเวลิ เวกโลเวดีสิราเลตตุจะมาเชกรูกดีสิราสาเวียลอคี้อัศวนออศเสือก็ยาคอมนัเลอัศวอเออไม่ละสดแต่ก็ยับเละอเขเคตอุสาสิราเนชอตเลดอขี้อันเนี่ยบัตเตอารอสปูอาเลยรกี่ตบัพพุสตเตาลอดาด้วยนะหออิลมมาสเนียแต่ว่าเลยมีดมีเลสาคูบานเนี่ยแต่คุธมรมหาเกนี่ดนัลด์ทรัมเนบาร์บาีจะนิวาียได้วะมด เาครเลดนรเนี่ขาวอนาคืนเนี่มโหตนี้ลายยุลัยบุกไปแล้วตะนนี้ลรมอัเขาก็ะลานเนี่ยตะ้ชีสร้อเนี่ยไปแล้วตอนี้เลยชุนอบบ้าเพบอขาวว่าโดนทรัมปนาคือเนี่ยเพื่อยี่เลอกอเมริกาลายุลัยนะเอาไว้นตชีสร้อนเนี่ยพืมนี่มอดอกขาวว่านาคืเนเออตะพูปเนี่ยดอเพเนวิคิดอตัสูสักน่อแล้วดกลุดุจีปาเนี่ะตออิลมาสเนีเล่นลอร์มาเจอ เราเปนวลตลาดในลูีิเยก็เก๋อลูซิเยก็เก๋อเแต่กรูไมได้คันเพ่านนี่หระเออคนนีเนี่ยตคิดูเนี่รามาหากันเราพาลิเราพาเลยตาเรตาที่จะดีสอบแล้วเนี่ยเราขอบลเลยอาไว้เนี่ยอลมบัสเนมาเวได้บักคาดเรเอาไว้เนี่ยอีวีเราคำนวณเลย electric v e h i c ลยมีเวได้การเล็บแบตทริรพนเนี่ยเนราบัตรเลปพลาดอาเลยทว่าวิลล็อคีเนี่ยพอชัดด้ปิอเวได้อีลอมัสเนี่ยเอาไว อาการทพตลีซิร์พันน์ใถทริกิเวระมาดูชินนุมลากี้ยามาดูชินนุมลากี้ยาในรถสปพาดูเนี่ยนะมีความกระดิกเนดาวเวอรตามมาพซิรนในดอที่กตนนอดเลเนี่เอเวอร์เกืระลดีเลเลยเอาเนี่ยเมเลเทสลัดดีเลอร์เนบัดมาหากว่าบัดด้วยอุรเกือบราหนูดบลิ้มเลดาวกัดซิร์พันน์ในวตถุเวเลยบางอย่างนะโอ้เนเก็บัดดบัดทีเวืระมุกเลยคว้าสิญญดากิเว่ยดาวเยเยรัเตียนเนี่ยตั้งเลยปา นปุยเนี่ยเหี่ขอที่ดูลุ่ยว่าห้องก็ปีไอ้เกล็วก็ทัวเล็กก็กวยเนปุยกันเนี่ยบ้านสรนักนี่ยบ้านขาดอ่ะกำลังพูเนี่ยที่บวกกบนเนี่ปุยทนี่บ้านเอาไว้ทีานเน่ะมูตละสสมมูเนี่เอาไว้เน่นเบนปาุนนปาปนนนี่อเีก็ปุยเวลาเยี่ก็กวยกวยแต่เนี่ยว่าตละสสมมูเน่ยปุยดนีลยอากระกวยที่ป่ากกวยแล้คนีดอกนับบิลยังเน่ยแล้วไม่ได้ อิลามาสเนี่ยมาฮัเนี่ยถูพักวยสตาวิดาเล่อัเดนอปุนเนเทเวระบัคโดนัทรัมเนี่ยใจใจเนี่ยวันเนี่ยโดนัทรัมเกิเดกอเวลาเอ่อโค้ะก็ทอด่าซเนี่ยเดืักปัตุเรักแน่ามาเลยนะคนเนีดาวเวนี่ม่เวดัลเลก็ที่ดูกค้ทปันเนี่ยต่เลยมุกลเว่าเนอิลามาฮัสเนี่ยมาเวดัลช่วงเวลาที่ทิมปัดิกลจีเดมาักนี่ยทบลอ ภาษานกนี่ตุบลอยาไ่นกิเวเลคลูชีนี่พูดเือพูดตินี่บานเนี่ยเอาไว้ในมตาเตร์คาเลยเอเดเปตินอพัลเลออดิโอว้เนาะแขี้คาร์คานีบ้าขาดอเอเอนอบ้าขาดอร็อกเคร์เนาะแต่ลร็อกเคนี่ยเอาไว้ในมาหากต่ก็โซหาร์คารเน่บ้าขาดอเจอะผิวเนาจอพิวมโเ่ยเอไว้สิพัดดูเวละนามาเวลาจอิวมโเนี่ยบุกลกเข้ากกล้แต่ะเจอะผิวเนี่ยเอาไว้ใเลว่าเนี่ อดุลวเลอกปนเลานะลเลกนนี่รมีตาลดรคแล้วก็ไปหยอดสันแล้บาวว้นะาดอกเตอร์นาเวนไม่รดมุกเล้กว่าอัดดอกเตอร์เหรเดี๋ยวะพูปูในจ้าเลพอกพกวัตที่เราไปเวกิญญเขีนอยู่คุนน่ะสิ่งกวัตที่ต่อเลยเนมอลลเมียนจาละสกิเตอร์ดสกินนีดสกีเอเวนอุราจาเลเลนะดูนี่บาปนเลนมีอะติลยผ้เตเลยาอากวยกบอลอมติเลยมอลลเมียนี่เว้ย dollar skill weer pa na ke ne pa ga le do ne ba pa pa le ke tala pole ne mi ta le reductor le not khola na le pole fa la ne re not thudipane oversae tat tu dot oversae dot no takule ma ka ma oversae ne la akone ne da piti pa wala avane job view takha yin ne no recommend ma we mini ba puzopak de ri pe ye de le roko ko se dot bin a we ne ma we ne li ne avane avudipha te ho we ma ga de ne no do rock akok akokler awetel awet block ta la piyo masoro di pateli aba na ta la piyo masoro di pateli ke use ya ba awet ta ma ho de ma we ta ma ho ba ma la patet do le awu sit pa ni helper da do he du su duk ma le poh go ba bu ba ne awet te ti we di ni se kolaw do hotel la po we po mata po che ni aku bau nak tahu kutapok dah pak ban masuk sekolah dan salah perkara tak boleh patamana foten ni tersinilah aku ni awe meter kan le je dot hi he was go le pakak lu tid pan ni kemal lu ni ta wei no betak kutapok mi to ban ni pak le man ni dan le clear kat undobah ape berdira soto pemata per soto ni disi phesin ni pak bau tak kutapok do ta eta kui do tanapalah pesada မစကော်လာရီတဲလဘပကလီရောင်းနေအဝဲနေမီတာခါလေးရတဲ့စကော်လာပကရကွာလိုနော်ရကဒစ်ပန်နေမာရဒီလေဒူရဒီလေကရီနီသစ်ပန်နေပစဆေဒါဒူဒါဒီလေဖို့ဝဲနေနေမှာပဲဒီလေနဲ့ပကရကွာလိုစစ်거든요နော်ပမီကရက်တူလဆာတာပချဲသတ်သောပေါ်တော့ပမီရကရက်တူလဒူဒါနီကြီးကတဲလာကြီးကတဲနေလာနေဘာတစညာစကောပါလေသနဲစော်စ်အေရှားဒကပါလေတညို့ပရိုတိုကလူးနေဒီဇီတာပယောရမော်ဆော်ရဒူရတာနော်အနိဘပွဲလာပွဲနေ ตพูดพูดเน่ยตั้สบลตเนี่ยดีป่าตัเทาสตรสตตเนี่ยดีคเนี่ยเนาเปเรปดิปกมาะาเ่องเนี่ยะพูดเล่ะพูดจะซีบ่เนาะเปเรปดิปากมาเออคุกเล่นี่ยได้ะกีบาเออุกเลเล่นกับบาเออุุกเร่องบ่อจอยเนี่ยจูบ้าวะจะซีป่ะมันนึกอเนยปะบดเจสกอตาคู่ตาเลปตาเปอเฉลยปะตมาสกอระเนี่ยเนาะเป็นมิดเบสกอตาคอาตาเล ต่บอกว่าถ้าปาลึกสานี้ก็อารเวราสปอกเเนล่ะแต่ทลอซาตสูละซไม่ตดูกันลซรุนเนีเลีเตเนี่ยเปนกเปนเคลไม่ไดตลอผาเลเนล่ะแต่เรอมอลอผาตาเไปเหรอชก็ลอซาดอเลดูรอยอมัสีลอานะเว้ไม่ได้ดูด่าตาสุกเวรดูดาตาสุกุตะคุยราดูดาตามือลักวาสุนีล่ะลาปุกุยก็นื้อผูที่รับดูลอะซขาละซเราสัเปคุยชีเคุยชีคือคุยชนวตเล็ีกโทนี အမေတေတာကတော့ lucky တော့တချီရဲမနဲ့ဖိရင်တမူတက္ကုအလမေရာကညို့ဖို့ခုဖို့ကတော့ထဖို့ခုဖို့ကမိတီတပူအတော်ဝဲကုန်တဲ့တော့ဒါ DKBA နဲ့ Naper လောသား PC နဲ့ Naper လောသားတော့အဝဲနဲ့ BGF နဲ့ Naper လောကိသ်ကတော့ကိုနေတော့ DKBA လေပါနဲ့ကိ Naper လောကိသ်တခါလောသားလောပါအခုနေတော့ဝဲမတားကြီးတခါလဲကမစကောတာစုမညာကျတော့ခင်းနေအာရကတော့ lucky တီရဲလေးမကုကလနဲ့တပ်ဖွဲနေတဲ့ပထမတော့ချက်နောက်ခုလောခါလောသားဒူးလောသားလေ kalik la de dilada kala da le club lokotor dipredana hu ba na predana hu le tak hutap ko le do malusako lezako le gitene e do teladinya la do semila le kopiyo puna ke ne do patase beli le pokeduni ba pa lo we da poko te keyboard ko ko le mera cost le bene ne ကကတူဝဲလတာမနပရတဲလတာမူလာကလေရရပရရဝနေအဝေပစံမူလာစစ်ကောတော့ဘာစတိစကောလေပဆူပဆေကတော့နေလားစိဘလကေတော့ဘွေမောပကိုတီကောရလက်တင်နိယိုင်နန်နီလောရဒုဂနာဘာဝဒတာကဆော့ပူပူပလကောစုလေဖရီဒါတော့ပအော်ဒီယိုဘုဖြစ်နေလားတပူရဖိုဒ်မနနေလား